ขออนุญาตครับท่านนายกครับ
ครับ
ขออนุญาต ให้ท่านนายกแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับว่า ท่านเป็นใครมาทำอะไรแล้ว วันนี้ท่านทำอะไรยังไงครับ
สวัสดีครับผมสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย แล้วก็มีลูกนะครับเป็นดาวน์ซินโดรมนะครับรวมถึง เป็นนักธุรกิจด้วยนะครับเป็นเจ้าของบริษัทโอวาทเมดนะครับก็บริการทำความสะอาด นะครับจัดส่งแม่บ้านนะครับปัจจุบันก็มีพนักงานประมาณ 2,000 คนครับ
แล้ววันนี้ที่มาจุดประสงค์ของท่านมาวันนี้คือท่านมาทำอะไรครับ
ก็คือหลังจากที่ผมเนี่ยมีลูกนะครับเป็นเด็กพิเศษเนี่ย ผมก็คิดว่า การที่เราประสบความสำเร็จคนเดียวเนี่ย ครับลูกเราก็ประสบความสำเร็จนะตัวเราเองก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆแล้วเนี่ย นี่เราจะส่งต่อความสำเร็จตรงนี้ ไปให้คนอื่นได้อย่างไรนะครับโดยที่เรามีวิชามีความรู้นะครับจากการศึกษาแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังเนี่ย เราจะเผยแพร่ความรู้เหล่านี้ ไปให้ผู้ปกครอง รวมถึงคนพิการครอบครัวคนพิการเนี่ยซึ่งปกติคนพิการทางด้านสติปัญญาเนี่ยผมรู้สึกดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการถูกบูลลี่ในสังคม การไม่ถูกการไม่ต้อนรับในสังคมการที่จะเข้าถึงสิทธิต่างๆการที่จะเข้าเรียนหนังสือการที่จะเข้าการมีทำงานซึ่งมันมีปัญหาเต็มไปหมด ในระหว่างรายทางรวมถึงยังไม่รวมถึงปัญหาครอบครัวที่มีเรื่อง การหย่าร้างกันนะครับเป็น single mom นะครับรวมถึงภาวะเศรษฐกิจภายในครอบครัว ซึ่งการที่เขาจะลืมตาอ้าปากได้เนี่ย ไม่ง่ายเลย แต่ถ้าเกิดผมมีเครื่องมือหนึ่งซึ่งผมเคยทำมาแล้วมันประสบความสำเร็จเนี่ย แล้วมาบอกกล่าวให้เขาทราบ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเขาก็เลยคิดว่าการเดินทางมาวันนี้ ถึงแม้เราจะเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ย 5-6 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ต้องฝ่ารถติดมาแล้วก็อยากให้ นะครับ คนที่เข้ามาได้รับฟังและได้นำความรู้ตรงนี้กลับไป เอาไปใช้แล้วไปทดลองทำ แล้วมันจะเกิดผลจริงแล้วเราทำมาหลายจังหวัดแล้วนะครับประสบความสำเร็จแบบนี้ครับ
ก็นั่นหมายความว่าผู้พิการโดยทั่วไปอ่ะจะไม่แสดงชอบคือไม่แสดงตัวเองว่าจะต้องไปทำงานอะไรยังไงกลัวคนจะไม่รับมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันเป็นกำแพงกั้นที่หนาแน่นมากสุดก็คือ พ่อแม่ความรู้พ่อแม่ ที่มีลูกเด็กพิเศษเนี่ยจะอาย ไม่กล้าพาลูกจากบ้านบางที่หนักหนา กว่าเดิมด้วยซ้ำไปล่ามโซ่ด้วยซ้ำไป แต่ถ้าท่านมาศึกษาเรื่องสิทธิของคนพิการอย่างแท้จริงเนี่ย ผมคิดว่าท่านจะเปลี่ยนแนวคิดนะครับจากการที่คิดว่าเด็กเนี่ยเป็นภาระ จากคิดว่าเด็กคนนี้เกิดมาแล้วเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเด็กคนนี้เกิดมาแล้วนะครับไม่สามารถที่จะพัฒนาการได้ คุณจะเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพเด็กคนนี้สามารถทำงานได้เด็กคนนี้สามารถเรียนหนังสือได้ เด็กคนนี้สามารถที่จะอยู่กับในสังคมได้ ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยอันนี้แหละที่เราจะมาเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิด ของผู้ปกครอง ของคนในสังคมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการดูแลเด็กทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือแม้แต่กระทรวงแรงงานนะครับเรียกว่าแทบทุกกระทรวงเนี่ย24 กระทรวงทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับความพิการทั้งหมด แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องช่วยกัน พัฒนาผู้นำขึ้นมา เพื่อได้จะมาเรียกร้องสิทธิต่างๆให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิทธิต่างๆเนี่ย มันอยู่ในบัตรคนพิการเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยเราเนี่ยบางคนก็ไม่ทราบเลย หรือแม้แต่การกู้เงินคนพิการเนี่ยบางคนยังไปกู้เงินนอกระบบ ทั้งที่กู้เงินคนพิการในกองทุนเนี่ยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนึงนะครับฟรีดอกเบี้ยแล้วก็ผ่อนถูกมากเป็นระยะเวลา5 ปีนะครับอย่างเงี้ยหรือแม้แต่การศึกษาอย่างเงี้ยบางคนก็คิดว่านี่ลูกไปเรียนต้องมีค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วถ้าเกิดท่านศึกษาดีๆเนี่ยนะครับเราเรียนนอกจากเรียนฟรีแล้วยังมีเงินสนับสนุนมีเงินส่งเสริม ให้เราสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิการศึกษาได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองไม่มีความรู้ครับ
เราจำเป็นต้องสร้างเครือข่ายไหมครับท่านนายก
โอ้สำคัญเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลุกขึ้นมาสู้คนเดียวเนี่ยนะครับเช่นพ่อแม่ลุกขึ้นมานะครับเฉพาะครอบครัวเราอ่ะมันไม่มีพลัง นะครับสาเหตุหนึ่งที่เราต้องรวมกันเนี่ยเพราะว่าอยากให้คุณพ่อที่มีปัญหาอย่างนี้คุณแม่ที่มีปัญหาแบบนี้ มาระดมความคิดเห็นร่วมกัน แล้วเรา เวลามันเหมือนลูกศรธนูนะครับ ถ้าเราง้างพร้อมๆกันเนี่ยมันมีพลัง มันจะไปยิงเป้าหมายต่างๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้น แต่ถ้าเราลองทำคนเดียวคิดคนเดียวมันไม่โตแล้วครับมันใช้เวลานาน แต่ถ้าเรามีเครือข่ายทุกจังหวัดนะครับบางจังหวัดผมก็มีเครือข่าย2ชมรมบ้าง3ชมรมบ้าง แล้วแต่บริบทพื้นที่ห่างไกลกันหรือ การรวมตัวกันนะครับ งั้นการที่รวมตัวกันเนี่ยแหละครับที่จะทำให้เสียงเราดังขึ้น ในสังคมก็จะหันกลับมามองมากขึ้นเหมือนอย่างเหตุการณ์ โควิดที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นผู้นำคนหนึ่งที่รุกขึ้นไป นะครับให้คนพิการเนี่ย ฉีดวัคซีนนะครับต่อจากผู้สูงอายุ นะครับ ฉีดวัคซีนเป็นระดับต้นๆนะครับถ้าเราไม่เรียกร้องอย่างเงี้ยเงิน ที่จะช่วยสนับสนุนให้กับคนพิการนะครับก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเนี่ยพอเราไปเรียกร้องปุ๊บเนี่ยรัฐบาลก็ให้เงินเรามานะครับทีแรกก็ให้มา 1,000 บาทเฉพาะคนพิการ2 ล้านคน คนหลังก็ให้มาอีก 5,000 บาทนะครับเฉพาะคนพิการอย่างเงี้ยกลุ่มเปราะบางก็ได้ด้วยแทนที่เราจะเรียกร้องเฉพาะคนพิการนะครับกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุสตรีเด็กได้หมด
ผมอยากให้ท่านนายกฝากไปถึงผู้ปกครองทุกท่านนะที่กลัวจะอายคนกลัวจะเป็นจุดด้อยกลัวจะทำให้เสียชื่อเสียงวงตระกูลอะไรอย่างเงี้ยมันอยากให้ท่านพูดตรงนี้เลยว่า มีวิธีการอย่างไรที่จะแล้วก็ แนะนำด้วยว่าจะสามารถที่จะเราจะเป็นเครือข่ายกันได้ด้วยวิธีไหนอะไรเงี้ยซึ่งตัวเองผมฟังดูผมก็ ชื่นชมนะศรัทธาชื่นชมครับ
ก็ผมคิดว่าสื่อเนี่ย เป็นหัวใจที่สำคัญนะครับที่จะช่วยพลิกฟื้นสถานการณ์ของเด็กพิเศษได้ นะครับถ้าเราสื่อออกไปในทางที่ดีเนี่ยในทางบวกนะครับ คือส่วนใหญ่ผมสังเกตดูสื่อจะแบบถ้าเกิดเป็นคนพิการแล้วก็จะเป็นแนวสงสารให้บริจาคให้อะไรนะครับผมอยากให้มองแนวคิดใหม่เหมือนอย่างหนังซีรีส์เกาหลีนะครับ ทนายอัจฉริยะเนี่ย อูยองอูเนี่ยครับที่ของเกาหลี ซีรีส์นี้ดีมากๆนะผมอยากให้ไปดูมันจะทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจมากขึ้นการที่เรามีเด็กพิเศษนะครับมีเด็กสติปัญญามีเด็กออทิสติก นะครับมีเด็ก LD อยู่ในบ้านเนี่ย มันเป็นความ เจ็บช้ำน้ำใจในครอบครัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ คนในครอบครัวเข้าใจ นะครับซะก่อน ที่เราจะไปเรียกร้องคนอื่นให้คนอื่นเข้าใจเราเนี่ยเราต้องเข้าใจลูกเราก่อน พอเข้าใจปุ๊บนะ คุณพ่อคุณแม่เข้าใจลูก เวลาไปเรียนหนังสือใช่ไหมผอ.ต่างๆก็เปิดโอกาสให้เด็กเราได้ไปเรียนรวมเรียนร่วมกับเด็กทั่วไปใช่ไหม ไปทำงานเพื่อนร่วมงานก็อยากให้ เด็กของเราเก่งก็มาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็น best buddy ที่ดีให้อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่ เราเปลี่ยนภาพลักษณ์นะครับสื่อออกไปในทางที่ดีเนี่ยมันในแง่บวกเนี่ยนะครับสังคมก็จะเริ่มเห็น ตัวตนของเด็กพิเศษมากขึ้นก็เริ่มจะรับไปทำงาน เริ่มรับไปเรียนหนังสือ เริ่มมาเป็นเพื่อนกันเห็นไหมเขาก็อยู่ในสังคมปกติเลยแต่ถ้าเราแปลกแยกออกไปเก็บลูกอยู่กับบ้านถามว่าเอ๊ะเราก็ออกมาสังคมเนี่ยบางคนนี่นะผมเจอนะ ยังหลบอยู่หลังแม่อยู่เลยอยู่หลังพ่อเลยไม่กล้ามาหวัดดีไม่กล้ามาแนะนำตัว นะครับหรือบางที เราเอาเด็กไปเรียนนะครับในที่เป็นคนพิการด้วยกันน่ะ เขาก็ไปเรียนแบบคนพิการ ใช่ไหมวิถีชีวิตเขาก็ด้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดคุณมาอยู่ในสังคมทั่วไป ใช่ไหมครับตั้งแต่แรกเกิดอนุบาลก็ได้เรียนกับคนทั่วไปประถมก็ได้เรียนกับคนทั่วไปใช่ไหมพอมัธยมเขาออกมาทำงานจริงๆปรากฏว่าเขาสบายแล้ว เพราะเขาสัมผัสกับคนทั่วไปอยู่ตลอดเวลานะครับเวลาเขาใช้ชีวิตในสังคมมันก็ง่ายกับสำหรับเขา ไม่ต้องไปเริ่มต้องนับหนึ่งใหม่ เด็กหลายคนบางทีผมรับมาทำงานนะ ท่านทราบไหมว่าบางทีมาทำงานได้อาทิตย์เดียวก็ต้องออกจากงาน เพราะว่าไม่สามารถเข้าสังคมได้ ไม่เคยไปกินข้าวคนอื่นเคยกินข้าวอยู่คนเดียวที่บ้านใช่ไหมพอจะไปทำงานอ้าว เข้ากับผู้ร่วมงานไม่ได้ใช่ไหมเพราะไม่เคย เรียนรู้สังคมมาก่อนเลยเหมือนสมัยตอนเราเรียนหนังสือ เราก็ต้องตบตีกับเพื่อนบ้างทะเลาะกันกับเพื่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอยู่บ้านเฉยๆอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้ทะเลาะกับใครไม่ได้ เรียนรู้สังคมกับคนอื่นเขา อย่างเงี้ยผมก็เลยอยากคิดว่าสำคัญที่สุดเลยเนี่ยว่าพ่อแม่ ต้องเปลี่ยนแนวคิดนะครับพาลูกออกจากบ้านนะครับอย่าไปอายใครอย่าไปกลัวใครนะครับเราต้องยืดอกด้วยศักดิ์ศรีแห่งการที่เรามีลูกเด็กพิเศษนะครับ
แล้ว ใน1 ปีเนี่ยท่านตั้งไว้ว่าจะเปิด การสัมมนาแบบนี้ กี่ครั้งครับ
โอ้จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยตอนหลังเนี่ยทำกันแทบทุกอาทิตย์เลยนะ เพราะว่าเราเวลาเรากระตุ้นอะไรแล้วแต่เนี่ยคือการที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าเราทำแบบปีนึง ครั้งเดียว หรือปีนึง2 ครั้ง ผมว่ามันเปรียบถ้าเปรียบเทียบนะ เหมือน เราแทงน้ำเต้าปูปลา ถ้าเราแทง20 บาท มันก็แค่ตื่นเต้นแค่20 บาท แต่ถ้าเราลงทุนว่าเราแทงตาละ 5,000 แต่แทงตาละหมื่นตาละแสนเนี่ย เกมการเล่นเป็นคนละเรื่องเลยนะ ก็เหมือนกันผมคิดว่าการที่เราจะให้คนพิการสติปัญญาเนี่ยมีงานทำผมว่าเราต้องลงมือทำอย่างจริงจัง แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าปีนี้เราจะจ้างงานคนพิการเท่าไหร่ไม่ใช่ตอนที่ผม ปักหมุด หมายในการจ้างงานคนพิการตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ไม่มีคนพิการ ไม่มีบริษัทไหนมาจ้างงานคนพิการสติปัญญาก่อนคนแรกเลยเนี่ยพอผมเริ่มทำ มันก็เริ่มมีคนที่2คนที่3คนที่10คนที่100จนปัจจุบันมี 3,000 กว่าคนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่รู้จักเลยนะสติปัญญาเนี่ย ผมไปเนี่ยผมต้องเอา แผ่นซีดีหนังเรื่องเดอะดาวเป็นคนธรรมดามันง่ายไปให้เขาดู อุตส่าห์เหมาหนังเรื่องเนี้ยเอาไปผู้ประกอบการดู ว่าไอ้คนพิการสติปัญญาเป็นแบบนี้นะมันสามารถทำงานได้นะ โดยปัจจุบันเนี่ยมันสำเร็จดังนั้นต่อไปเนี้ยมันจะทวีคูณเพิ่มมากขึ้นจาก 3,000 กว่าผมอยากมันเป็น 5,000 กว่าเป็น 6,000 ให้มันโตเท่าตัว งั้นการที่จะโตเท่าตัวได้เนี่ย เราก็ต้องลงมือลงเรี่ยวลงแรงกัน ให้ ทุกชมรมเขาได้ไอเดียความนี้ตรงนี้ไป ผมเลยมีนโยบายหนึ่งก็คือตกปลาให้เป็นไง สอนให้เขาตกปลาให้ได้ ทุกทีเราเอาปลาไปเขากินใช่ไหมเราไปหาไม้เขาเสร็จแล้วคุณได้จ้างงานตรงนี้ไปตรงนี้นี้ไปแต่ตอนนี้ไม่ละปีเนี้ย ผมก็เลยลุกขึ้นมาให้ทุกจังหวัดต้องตั้งเป้าหมาย อย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ตั้งให้จังหวัดประจวบเนี่ยนะอย่างน้อยคุณต้องจ้างงานคนพิการให้ได้7 คนตามคณะกรรมการของคุณ งั้นเมื่อคุณเริ่มต้นนับหนึ่งตรงนี้ได้พอปีถัดไปนี่มันจะง่าย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาวันนี้แล้วเราไม่ได้บอกเป้าหมายอะไรเขาเลยมาบรรยายอย่างเดียวมาบอกเขากรรมวิธีแบบนี้แต่เราจะเกมบังคับด้วย แล้ววันนี้จะจับมือด้วย ให้คุณเขียนโครงการสำหรับที่จะไปยื่นให้กับผู้ประกอบการยื่นกับจัดหางานยื่นกับ ทางอบจ.นะครับแหล่งที่บริษัทต่างๆเขาหาผู้พิการนี่แหละ เราก็ไปตรงนั้นแหละ แล้วเราก็ทำ service ด้วย ทำบริการหลังการขายด้วย เราจะเตรียมเอกสารให้คนพิการด้วยแล้วก็เตรียมเอกสารให้ผู้ประกอบการด้วย เมื่อมาเจอกันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถามว่าการจ้างงานเกิดขึ้นไหมผมว่าเกิดขึ้นแน่นอน
ถ้าการกระตุ้นให้กับผู้ปกครองนะจะเป็นผลดีสำหรับ ผู้พิการกระตุ้นแบบนี้ท่านเอาทุนมาจากไหนครับ
ครับจริงๆแล้วหนึ่งก็คือทุนส่วนตัวนะครับที่เราทำด้วยใจรักคืออย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว นะครับเราเกินเลยคนอื่นเข้าไปแล้วนะครับผมมีบริษัทที่ใหญ่โตนะครับมีพนักงานถึง 2,000 คนเนี่ย อันนี้ส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้ส่วนที่2ก็คือมันก็จะมีเงินของกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนี่แหละที่ผู้ประกอบการไม่จ้างงานคนพิการแล้วก็ส่งไปมาตรา34ซึ่งผมเห็นเงินตรงนี้แล้วผมคิดว่ามันน่าเสียดาย นะครับแทนที่เงินตรงนี้มันจะไปอยู่กับคนพิการ กลับกลายมากองอยู่ในกองทุน
อืม
นะเมื่อเราเห็นปัญหาตรงนี้ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาเหมือนอย่างเนี้ยที่ตอนนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำปราณเนี่ย ถ้าคนในชุมชนไม่สนับไม่เห็นปัญหาของตัวเองเช่นขยะมันเต็มแบบเนี้ย
ใช่ใช่
นะผมมาเที่ยวเนี่ยผมเป็นนักท่องเที่ยวมาเนี่ยผมถามว่าหน้าผมมาไหมผมไม่มาแล้วนะ
ใช่
เพราะว่าผมเดินเมื่อเช้าเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยผมเห็นขยะเต็มไปหมดเลยเห็นถุงขยะกระป๋องกระเป๋งน้ำดำปีเลยผมจะเอาขาไปแตะผมยังไม่กล้าแตะเลย แล้วถามว่าบรรยากาศลมอะไรดีหมด นะสภาพแวดล้อมอะไรสวยหมดแต่ว่า พอพื้นที่ที่คุณดูแลแล้วผิดชอบคุณกลับปล่อยปละละเลยนะครับก็เหมือนกัน
หมายความว่าการบริหารจัดการไม่ดี
ไม่ดีเหมือนกันการ ไอ้กองทุนคนพิการก็เหมือนกันเมื่อเงินไปกองทุนตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าการบริหารจัดการก็ไม่ดี เพราะว่าเงินมันเยอะเกินไปกระทรวงการคลังก็เลยมายึดไป 2,000 ล้านไง
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยเพราะว่ามันมีกฎหมายฉบับนึงเขาเรียกกฎหมายเงินทุนหมุนเวียน ถ้าเกิดคุณใช้เงินหมุนเวียนตรงนั้นน่ะไม่ถึงเกณฑ์ที่รัฐ
เป้าหมาย
ภาครัฐตั้งไว้เนี่ยไม่ถึงเป้าหมายใช่ไหมแต่นั่นแหละคุณจะถูกยึดกลับไปแล้วก็ถูกยึดไปจริงๆตอนหลังเราก็เลยต้องไปร้องฟ้องศาลปกครองว่าคนพิการน่าสงสารนะเราใช้เงินช้าเราใช้เงินกันไม่เก่งไม่เป็นอะไรเงี้ยเนาะจนก็คืนมา1,000
ตั้งไว้ ครับ
ล้านอ่ะ <laughs> สุดท้ายก็ถูกยึดไป1,000 ล้าน เพราะ <laughs> ฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยถ้าเราเห็นปัญหาแล้ว เฮ้ยเราคนพิการด้วยกันอ่ะมีลูกพิเศษด้วยกันอ่ะหัวอกเดียวกันอ่ะ แล้วเพียงแต่ว่าเรามาลุกมาช่วยกันไหมคนละไม้คนละมือ แล้วเงินตรงนี้ไปถึงพวกท่านจริงๆแล้วเราไม่ไปเก็บเงินท่านแม้แต่บาทเดียวด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาเรียกร้องเสร็จแล้วมาแบ่งให้ผม 5,000 บาท500 บาทอะไรไม่เอา
ไม่มีทอนนะ
ไม่มีทอนไม่อะไรทั้งสิ้นสองก็คือผมไม่ไปเก็บเงินกับผู้ประกอบการ
ไม่มีทอนนะ
ผู้ประกอบการเราก็ ช่วยเขานะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เขาเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับเพราะว่าเอาลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราเป็นผู้ประกอบการแล้วเราเป็นฝ่ายบุคคล ถามว่าระหว่างเขียนเช็ค ส่งเงินเข้ากองทุนน่ะ กับเงินก้อนเดียวกันเนี่ยนะสมมติผมต้องจ้างคนพิการ10 คนเงินล้านกว่าบาทผมเขียนเช็คใบเดียวผมจบเลยทุกปีผมไม่ต้องยุ่งยากเลย
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดผมต้องมาจ้างคนพิการ10 คนเนี่ยหนึ่งผมต้องมาทำเอกสาร สองต้องมาตามคนพิการอ่ะเดี๋ยวมามั่งไม่มามั่ง พอทำไปปีแรกตั้งใจอยากจะทำพอเจอคนพิการไม่ดีอ่ะ เลิกล้มความตั้งใจส่งเงินเข้ากองทุนเหมือนเดิมเห็นไหมแต่ถ้าเรา นะครับ service mind ดูแลเขานะครับตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเวลาคนพิการออกลาออกคนพิการป่วยผมหาคนทดแทนให้ นะทำเหมือนเป็นบริษัทเลย ทำเหมือนเป็น social enterprise เลยนะครับก็คือเราดูแลคุณทุกอย่างผมถามว่าบริษัทเหล่านี้ทำไมเขาถึงไม่อยากจะจ้างคนพิการถูกไหมฮะเนี่ยนี่คือแนวคิดของในการที่เราจะต้องดูแลเขาไปตลอด
จริงๆจริงๆแล้วถ้าผมจะพูดอ่ะ ผมมองว่าคนพิการอ่ะ จริงๆแล้วเราควรต้องใส่ใจให้มากกว่านี้ตั้งนานแล้วนะแต่ไม่มันเหมือนกับ ทั้งผู้ปกครองด้วยแหละที่ไม่ได้ร่วมมือกันอ่ะที่ผมมองนะ
ครับ
มันไม่ได้ร่วมมือกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือแม่ น้องเนี่ย มีคนนำมาจ้างเลี้ยงแล้วไม่มาเอาคืน แล้วทีนี้เรื่องก็เลยกลายเป็นว่าผมก็ต้องวิ่งมาที่จังหวัดเอง
อืม อ่า
ทุกอย่างผมวิ่งเองหมดมาหาท่านรองผู้ว่ามาหา ทุกอย่างทุกไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนผมก็วิ่งเองแล้วเขาก็ ทำเรื่องเอาเด็กเนี่ยเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านแล้วก็ไปทำคนพิการแล้วผมก็มีชื่อคุมตรงนั้นด้วยผมก็เลยบอกว่า
อืม
ผมไม่รู้นะคือน้องเขาขาดอ่ะเราอยากจะเติมเต็มตรงนั้น
ครับ
ส่วนลูกหลานผมมีเยอะแยะเลยแต่ผมไม่ได้มองหรอกเพราะว่าเขามีครบไง
อืม เขาไม่ครบ
อย่างของผมนี่ไม่ได้เขาก็ขาด
อืม
เขาต้องการเขาก็ต้องให้เขาผมก็อายุเยอะแล้ว
อ่า
มีโอกาสที่จะเลี้ยงก็เลี้ยงไปเดี๋ยวเวลาเราไปเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงเท่านั้นเองแต่ผมก็คิดอย่างนั้น
ครับ อ่าใช่ เนี่ยไอ้ตัวนี้สำคัญนะผมก็คิดถึงลูกผมเหมือนกันนะว่า
จะนี่แหละนี่แหละ
ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมเป็นอะไรไปเนี่ยแล้วเกิดผมไม่ทำระบบอะไรไว้ให้มันดีรองรับสำหรับคนพิการนะ
ครับ ครับ ครับ
เออแล้ววันใดวันหนึ่งเขาจะทำยังไงอย่างตอนเนี้ย เช่นเรามา ที่ประจวบเนี่ยตอนนี้ก็เป็นชมรมเพิ่งก่อตั้งได้ไม่กี่เดือน
ครับ ครับ
เราก็พยายามพัฒนาให้เขาเป็นชมรมที่เข้มแข็งขึ้น
เห็นคุณป้อมใช่ไหมเห็นคุณป้อม
ใช่คุณป้อม
เห็นแฟนคุณป้อมชวนอยู่บอกว่าพี่ เดี๋ยวจะสมัครเป็นสมาชิกนะเอาเลยอะไรที่ผมช่วยเหลือได้
อ่า ดีมากเลย
เอาเลย
ได้ใช่
ผมเต็มร้อย
แล้ววันไหนผมจะเชิญนะครับคุณพ่อ
ได้ครับ
ไปที่กรุงเทพ
ได้ครับ
ไปอย่างเงี้ยเราไปสัมผัสดูว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยมันทำยังไง
ได้ครับได้
นะครับแล้วเราทำแบบ ด้วยใจจริงๆว่าอยากให้เขาเติบโตจริงๆนะครับแล้ว
ครับ จริงถ้าเราให้ความร่วมมือร่วมใจอ่ะ ผมว่า ทุกอย่างมันจะ perfect
ครับ
กว่านี้นะแต่นี้มันยังเหมือนแบบ
ใช่
มันยังเหมือนกึ่งกึ่งอ่ะที่ผมมองดูอ่ะ
ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานเนี่ยผมก็ทำให้หลายจังหวัดเนี่ยเขาเติบโตเนี่ยอย่างของ
ครับ
พ่อม่อนเนี่ยครับที่บรทรเนี่ย
ครับ
แกก็ได้มาตรา35นะ ที่จะเลี้ยงปูนาเนี่ยจริงๆเดี๋ยววันนี้จะให้แกพูดถึงตัวอย่างผมเอาตัวอย่างของจริงมาเลยว่า
อืม
เฮ้ยได้รับมาจริงๆนะ ได้เงินสดๆไปเลย นะครับในการที่มีลูกเด็กพิเศษแกมีลูกอายุ13ปี เนี่ย เด็ก13ปีก็ได้เงินแล้วแสนกว่าบาท
น่าเห็นไหมล่ะ
เนี่ยบางคนจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างผมเลยตัวอย่างจริงๆไม่เห็นเลยว่า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันได้จริงนะ
ครับ
เงี้ยก็เลยเนี่ยตอนนี้ก็ทำโครงการปูนา
ใช่ อนุมัติเงินไปแล้วงวดแรกสั่งส่งไปแล้ว60,000ก็เหลืออีกงวดหนึ่งเขาขอเลขที่บัญชีไปแล้วแต่ตอนนี้เราเดินสายกันดีเดี๋ยวก็ต้องไปชุมพรอีก กว่าจะกลับไป
เดี๋ยวมีอะไรแนะนำผมหน่อยนะเรื่องอาชีพ
ได้ครับยินดีครับผมแนะนำทุกคนได้ยินดีเพราะว่าเรามันหัวอกเดียวกัน
ครับ
ไม่มีเราเขาอยู่ได้ยังไง
ครับ
ไม่มีเราเขาต้องอยู่ได้ดีด้วย
ใช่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 
มาตรา 33 35
ใช่ใช่ใช่ซึ่งตัวเองผมเป็นช่างซ่อมรถยุโรป
อ่า
ครับ
ทีนี้พอ มันมีน้องมาอยู่ด้วยเนี่ยก็กลายเป็นว่า ผมก็ต้องวางตรงนั้นแล้วก็มาดูเขาตอนผมมาอยู่ผม ดูแลเขา13 ปีไปมันจะเต็ม13มาละ13 ปีเขามาเลี้ยงเขามาทิ้งไว้ตั้งแต่29 วันอ่ะ
อ๋อ
นี่น้องเขาอ่ะลิ้นมันติดกัน
อืม
ลิ้นมันติดกันเขาก็บอกว่าทำไมไม่พาน้องไปผ่าผมบอกอ๋อผมไม่มีตังค์หรอก
อืม
ไม่มีตังค์ บอกทำไมไม่ขอบริจาคอ๋อไม่บริจาคหรอกครับ
อืม
ผมไม่บริจาคหรอกถ้าบริจาคเนี่ยคือผมไม่ต้องคุยกับผม
อืม
ผมไม่มีตังค์ผมก็ไม่ไป
อืม
แต่ถ้าจะช่วยก็อีกประเด็นหนึ่งแต่ถ้าใช้คำว่าบริจาคผมไม่เอา มันอนาถาเกินไป
ได้
แล้วน้องเนี่ย คิดดูนะน้องเป็นคนอย่างนั้นน่ะ พอผมถามว่าน้องเฟส เราขอบริจาคจากเฟซไหมลงเฟซไหม
อ่า
เรารู้จักคนเยอะนะพ่อเจ้าเขาทำงี้เลย ผมเลยไม่กล้าพูดต่อเลย
ยอด
ผมไม่กล้าพูดต่อเลย
อันนี้คุณ ชื่อเรียกอะไรคุณแป้งใช่ไหม ชื่ออะไร
ผม ชื่อเล่นผมชื่อเปียก
เปียกนะ
ครับแต่ในนี้เป็นแป้งข่าวสารปราณบุรี
อ๋อ
เพราะว่าผมทำตรงนี้มา ก็หลายปีแล้วก็มีคนติดตามมีคนดู <laughs> ก็คือ
ดีครับ
ดีนะเพราะว่าผมได้คุยกับท่านได้สัมภาษณ์ท่านเนี่ยเพราะว่า ผมจะเอาตรงเนี้ยไปเป็นสื่อให้อีกทางหนึ่งว่า สำหรับผู้พิการ สำหรับผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่มีบุตรหลานพิการนะครับที่ผมได้มานั่งคุยกับท่าน นายกสุชาติเนาะซึ่งเป็นท่านควบคุมทั้งประเทศนะ
ใช่ครับ
ดูแลควบคุมหมายความว่า คือให้ความอนุเคราะห์ ให้ความอนุเคราะห์กับหรือครอบครัวที่มีลูกหลานพิการนะครับเนี่ยท่านฟังและท่านดูคลิปนี้ไว้นะครับว่า มันจะเป็นสิ่งที่ ท่านไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยในชีวิตแม้แต่ผมเองผมก็ไม่รู้จักมาก่อนว่าสิทธิของผู้พิการจริงๆแล้วได้อะไรบ้างบางคนอาจจะมองว่าก็แค่คนพิการจะไปเอาอะไรนักหนา เขาพูดมาก็พิการพิการอย่างฉันก็ไม่กล้าพูดอะไรอันนี้ไม่ใช่นะครับที่ฟังเดี๋ยวท่านจะชี้แจงให้ฟังว่าไอ้มาตราต่างๆผมไม่รู้เลยเดี๋ยวขออนุญาตท่านนายกพูดต่อได้เลยครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วบางทีส่วนใหญ่ถ้าเรามีลูกคนพิการเนี่ยเราก็คิดว่าบัตรคนพิการเนี่ยพอเราไปจดบัตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ได้800 บาทใช่ไหม เราก็คิดว่าสิทธิ์มันอยู่แค่นั้นแหละ800 บาทก็ดีแล้วเลี้ยงลูกไปตามมีตามเกิดตามยถากรรมไปแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ สิทธิคนพิการเนี่ยมันมีอยู่เนี่ยเยอะมากเลยนะแต่บางคนเนี่ยไม่เคยไปศึกษาไม่เคย search ดูไม่เคยหาความรู้นะครับถ้าลอง search กฎหมายสิทธิคนพิการดูก็ได้นะครับมันมีระบุอยู่แล้วแต่ว่าพอมันไปเขียนเป็นภาษา ราชการเนี่ยหรือภาษากฎหมายเนี่ยคนมันเข้าไม่ถึง
ครับใช่ใช่
แต่ถ้าเราย่อยกฎหมายซะ ให้ชาวบ้านเขากินได้เนี่ยก็จะจำไม่ได้ง่ายขึ้นอย่างเรื่องการจ้าง การกู้เงินคนพิการอย่างเงี้ยถูกไหมบางคนไม่รู้นะไปกู้เงินนอกระบบ นะเนี่ยคุณกู้ ฟรีเลยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยผ่อนเป็น5 ปีอย่างเงี้ยเอาจำง่ายๆแค่นี้แล้วคุณถือบัตรคนพิการเนี่ยวิ่งไปเลย ที่พมจ.จังหวัดนะครับไปกู้เงินก็เลยเดี๋ยวมันจะมีระเบียบว่าต้องมีคนค้ำประกันมีอะไรเดี๋ยวคุณก็ไปหามานะเนี่ยชีวิตคุณก็ รอดแล้ว นะครับ ยิ่งเรื่อง
จริงๆเรื่องนี้ไม่มีใครแนะนำเลยนะท่านนายก
หรือเรื่องอย่างเรื่องการฝึกอาชีพอย่างเงี้ยเขาก็สอนอาชีพเราได้เลยอยากจะเรียนเรื่องยูทูบเบอร์อยากจะเรียน
ครับ
เรื่องการทำอาหารทำอะไรเขาก็มีหลักสูตรมีอะไรสอนให้เราฟรีๆนะครับอยากเรียนเสริมสวยอยากทำอะไร เขาสนับสนุนหลายเรื่องนะครับแต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องวิ่งเข้าไปชน เขาให้ได้นะครับเพราะสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้ในประเทศไทยมันไม่เหมือนต่างประเทศนะ ต่างประเทศเราเนี่ยถ้าลูกเราอูแวะมาปุ๊บคนพิการเนี่ยปุ๊บหน่วยงานก็วิ่งมาหาแล้ว
เขาดูแล
หน่วยทางจิตแพทย์หน่วยทางการกระตุ้นพัฒนาการ เขาจะมาดูแลพ่อแม่เขาใส่ใจอ่ะแต่ของเรามันไม่ใช่ไงมันคนละมันกลับทิศกลับทางกันอ่ะ แต่ถ้าคุณไม่วิ่งไปหาคุณก็ได้แค่800 บาทที่เขาส่งให้ทุกเดือนนั่นแหละ ใช่ไหมแต่ถ้าคุณวิ่งไปหาปุ๊บเนี่ยมันจะจาก800มันจะไปเป็นล้านไปเป็นแสน ใช่ไหม งั้นคุณต้องวิ่งไปหาเข้าไปศึกษาหาความรู้นะครับลองวิ่งไปดูนะครับเรื่องสิทธิการปรับสภาพบ้านที่อยู่อาศัยก็เหมือนกัน 60,000 บาทนะไม่น้อยนะครับ
อืม
เราสามารถที่จะปรับบ้านเราได้เลยใช่ไหมแล้วเมื่อกี้สักครู่ที่ประจวบบอก40 หลัง ถามว่าเอ๊ะเราทำไมถึงไม่40 หลังไม่ถึงเราอ้าวก็เพราะว่าคุณไม่เคยวิ่งไปหาเขาไง
ไม่ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แต่ถ้าคุณไปอบตไปยื่นไว้บ้านหนูหลังคารั่วบ้านหนูเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรนะเด็กพิเศษไม่สามารถใช้โถนั่งยองได้จะเปลี่ยนเป็นโถชักโครกอย่างเงี้ยคุณก็ไปยื่นเขาไว้พอถึงวันหนึ่งมันคิวมาถึงเราเราก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ยื่นนะถามว่า ไม่รู้เรื่องเลยอยู่กับบ้านเฉยๆมันก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ นั้น
นี่ผมเพิ่งได้ความรู้ใหม่จากท่านนายกนะเพราะจริงๆแล้วนะพูดตรงๆนะครับ หน่วยงานอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลนะจะต้องให้ข้อมูลพวกนี้ได้
ใช่
เขาไม่ให้เลย
เขาไม่ให้เลย
ไม่ให้คือผมไม่ทราบนะว่าจะยังไงกันผมไม่ทราบแต่ผมจะเอาคลิปนี้แหละ ลงแล้วผมจะมีเสียงผมพูดด้วยเลยนะว่าจริงๆแล้วองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละตำบล แต่ละท้องที่ ควรจะแนะนำผู้ปกครองควรจะแนะนำ บุตรหลักแค่แนะนำครอบครัวไหนที่มีบุตรหลานคนพิการว่าสิทธิต่างๆอะไรบ้าง นะครับซึ่งวันนี้ผมถือว่าผมโชคดีมาก
ครับ
ถือโชคดีมากที่มาเจอท่านแล้วท่านได้ให้คำแนะนำหรือว่าท่านได้พูดตรงนี้กับผมแล้วผมจะขออนุญาตเอาคลิปของท่านเนี่ยไปลง เผย เผยแพร่ความรู้ต่างๆให้กับคนที่ยังไม่รู้อีกเยอะผมว่ามีอีกเยอะ
ใช่
อีกผมว่า 70% ที่ไม่รู้เรื่องนี้
ครับ
นะครับดีครับท่านนายกดีมากเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต่างๆของคนพิการเนี่ยจะได้รับมากน้อยแค่ไหน
ใช่
แล้วถามว่า ต่อตรงนี้เราจะจัดต่อยอดตรงนี้หรือว่าจะไปเรื่อยๆครับจะไป
จริงๆเราอ่ะจัดทุกจังหวัดเลยนะ
ครับ
ทีนี้ก็มันก็อยู่ที่ว่าผู้นำในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะลุกขึ้นมาหรือเปล่า
พร้อม อ๋อ
คือเราปลุกเราให้ความคิด นะให้เปลี่ยน mindset ใหม่นะครับจากเดิมที่คิดว่าลูกเป็นภาระเนี่ยเราจะเสริมความเข้มแข็งให้คุณเป็นพลังให้ได้
ครับ
นั้นอยู่ที่ว่าผู้นำจะลุกขึ้นมาไหม